ม่วนน้ำหมาก
แต่ว่าน้ำหมากมีเนื้อม้วนบ่
มีแนวม่วนบ่
นั่นน่ะเอาแก้วมาเอาแก้วมาก็ได้
เอาถุงถุงเอาถุง อืม
เอาแก้วบอก
แก้วบอก เออเออถุงเงิน
เอากุมารีมานำบ่
ไผอ๋อ
อืม
เจริญอ่ะ
เอาไปคืนเขาเด้อล่ะ
เจริญ โอ้มานั่งนี่
เอิ้นเขาขึ้นมาหยัง
มันใส่โห
อืม
มานั่งพี่เจริญน่ะ
เอามานั่งถามเออ
พี่บ่ะ
เพิ่นบอกว่ากูมารีมานำบ่เพิ่นว่า
อืม ไปเอิ้นเขาขึ้นมาหยังป่ะกลับบ้าน
อืม
ป่ะ
เออ
เอาไปคืน
กูแมน เอาไปคืน
เออ
ดีไหมโหดเห็นยังไงเอาไปคืนเพิ่น
โอ้โห
เอาไปกลับคืน โอ้ยเอาเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
นี่จะได้เอาให้เป็นกลับคืนอ่ะ
กลับไปเมืองเก่าไปบอกว่าเอามาแล้วอยู่นี่ห้ามตาม
เราไปส่งที่เดิมบ่
เออไปต้องนี้ต้อง
อยู่นะตามตามไป
ห้ามตาม
อืม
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 เอาไปส่งไว้ห้ามตัวมาแหมอีน้อ
แหม
อืม
เอาไปส่งที่เดิมเนาะ
อย่าไปถ่ายคอนเทนต์หาสารเพิ่นเพิ่นบ่มัก
โอ้
ไปยอดดอยเนี่ยสูงจะเลย
อืม
มันบ่มักให้ไปทาย
ไปก็บ่อยากเอาหยังติดไม้ติดมือไปเนาะอืม ดี อืมมันจะอยากได้ดี
มันสูงขนมมันสูง
เพิ่นว่าโขดหินใหญ่ๆเพิ่นว่า
อืม
อืมมันสูง
อ๋อมันมันต้องเดินขึ้นดอยไปป่ะ
โอ้ย
ไปก็เอาหยังไปถวายเพิ่นแล้ว
ที่ที่ ที่ที่บ่เอาหยังไปให้เพื่อนกิน
เออ
ดีดีครับ
มันสูง
นี่แหละความอยากได้
แม่มา
เอาเนี่ยมาหดพวกอีนี่
โอ้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาส
ถ้าขี้ที่หลายเอาไปถวายเพิ่นแล้ว เพิ่นว่ามาถ่ายบ่ให้หัวมันดอกยอดวิว
เออ
ขี้ที่
เดี๋ยวก็แน่
อืม
ยังไงจะไปเอาเพิ่นเอาเป็นสอบถึงน้ำแดงบอกว่าน้ำทิพย์บอก
อืม
เออจะไปถวายเพิ่น
เอาดอกไม้มาคู่ไปถวายเพิ่น
เออ
ดอกไม้มาคู่ล่ะน้ำดื่มธรรมดาเฮา
เพราะเนี่ยไฟขึ้นสูงรถเพราะเนี่ยหัวเลย
โอ้ยมันบ่แม่มันขี้ที่ ขี้ที่คือบ่อยากให้ มีแต่อยากได้มีแต่ขอ ชอบบ่ให้เพิ่นจักเทื่อ อยากไปก็ตัวเปล่า มันก็ขึ้นไป คนไปนำก็ทั้งจ่อยทั้งจมทั้งว่า
อืม
จักจมแอรักหนากินก็กินนำเขาโจ้นว่าซั่น โอ้
มันเมียเนาะมันเลยจม
ไป ไปหลงทางขึ้นไปบนดอยเนี่ยเร่งรถขึ้นมาเนี่ยหัว
อืม
เออแล้วก็เลยเตลิดขึ้นบนเนี่ย
อืม
กี่ร้อยขั้นกี่พันขั้นโอ้โห
โอ้ย
อืม
อืม
เดี๋ยวพวกนี้ค่อยไปขึ้นไป
ย่าขอเลขของดู จะเข้าพรรษาแล้ว
เอาอยู่
เอาเอากันจะได้ไปคำชะโนดแหละ
เอาแม่นๆได้ไงเอาแม่นๆตามตัวตรงๆเลยยาเอ้ย
เอาไป
น่าจะจะได้ไปว่าจะเข้าพรรษาแล้วเนี่ย
หลาน
อืม ถึงเอายังอยู่เรื่องมา
อืม อืม มียอดวิวอีกบ่หญ้าล่างอะน่ะ
นี่
โอ้
น้ำ
ให้ได้แต่เงินล้านอีกบ่เงินจับเงินล้านอีกบ่ จับอยู่ติ